Xin chào xin chào มื้อแรกครับมื้อแรกที่โรงแรมนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นระดับสี่ดาวของที่นี่ แน่นอนครับมาที่เวียดนามไม่ทานสิ่งนี้ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ ผมเคยไปฮานอยแล้วนะครับ แล้วครั้งนี้มาดานังก็ต้องทานสิ่งนี้ครับก็คือเฝอนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมครับว่า รสชาติจะเป็นยังไง คือผมเคยทานเฝอเนี่ยที่ฮานอยก็คือเป็นร้านข้างทางทั่วไปนะครับ แต่อันเนี้ยจะดูซิจะดูซิว่าระดับโรงแรมเนี่ยจะเป็นอย่างไร ต้องไปโดนไหม ชิมกัน อืม ผมเชื่อว่าแต่ละท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นนครโฮจิมินห์หรือฮานอยหรือดานังเองเนี่ย ก็จะมีรสชาติแตกต่างกันนะครับ เหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเราอ่ะ ยังมีหลายสูตรเลย เพราะฉะนั้นเฝอผมก็เชื่อว่าก็น่าจะมีหลายสูตรเช่นเดียวกันแต่เส้นเหนียวนุ่มอร่อย รสชาติรสชาติดีสำหรับคนที่นี่สำหรับคนไทยอ่ะก็คือจะชอบปรุงใช่ไหมครับชอบความจัดจ้าน ซึ่งเขาก็มีมะนงมะนาวอะไรแบบนี้มาให้ส่วนอีกอันนึง รสชาติหน้าตาก็ไม่ต่างอะไรกับผัดซีอิ๊วผัดไทยบ้านเรา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาชิมกันครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร ซึ่งผัดซีอิ๊วเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยนะครับดูที่ว่าของเวียดนามนะครับ ที่ดานังเป็นยังไง อืมผัดไทยผัดซีอิ๊วนะครับก็จะมีเส้น มีแครอทนะครับ มีต้นหอมของเขานะครับ แล้วก็มีถั่วงอกนะก็ไม่ได้ต่างอะไรกับผัดไทยผัดซีอิ๊วรสชาติโอเคครับ ถือว่าใช้ได้สำหรับมื้อเช้ามื้อแรกที่โรงแรมนี้